ผม อุ้ย ผมทรงนี้เหรอ ผม ไปได้ไอ อันเนี้ยมา มัน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เขาบอกแล้วแหละแต่ผมลืม มันเป็น เขาบอกว่ามันเอามาทำแทนมะละกอได้ ใบมันจะขึ้นมาแล้วก็เป็นรูป คล้ายๆใบโพธิ์ ผมเอามาใส่ตู้เย็นไว้นานแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทำกันดูว่ามันจะออกมารูปแบบไหน มันก็คล้ายๆเผือกนะครับ จริงๆแล้วมันคล้ายเผือกมาก ลองดูดิ แทนส้มตำเนี่ยปอกออกมาแล้วคล้ายหัวมันคล้ายๆหัวเผือกออกสีม่วงๆนะเอาแบบไหนดี แบบนี้เหรอ คล้ายๆมัน เดี๋ยวลอง หั่นดูนะ ผิว ออกมาเป็นแบบนี้ ล้างน้ำอุ่น เทียม สีแดงสด ครพริครพริ ปีสัก หน่อยนึง นี่เลยครับ ผมใช้น้ำปลา แท้ สูตรลดเกลือโซเดียม 40% อันนี้เขาร่วมมือกับ โภชนาการมหิดลด้วยนะ ใส่เข้าไปเขาลดโซเดียมละ จากนั้นผมก็จะบีบมะนาว ล้างเปลือกอย่างวะ <laughs> ไปล้างเปลือก ทิ้งใส่มันทั้งเปลือกเข้าไป บีบ อันนี้มีจุดไม่เอา อันนี้ปึ๊บ นี่ บอกมันจะขมใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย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  ใส่กุ้ง อุ้ย น้ำมะขามมันสักหน่อยเป็นไง นี่มาดูก่อน น่ากินไหม ว้าว เฮ้ย อร่อยนะเว้ยน้ำยำสูตรนี้ อร่อยนะน้ำยำสูตรนี้ ผมว่ามันโอเค ว้าว ได้ ต่อไปล่ะ เอาอะไรมาใส่ต่อ นี่ อันนี้ เมื่อกี้ อุ้ยมันเป็นเมือกๆนะ ทำไงดี มันก็เหมือนแป้งอะ รินน้ำทิ้งดีกว่า นี่ผมเอามาใส่ในนี้เลย มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกกระจิ๋ว เป็นไง น่ากินไหมผมก็เทลงไปเลย นี่หน้าตา แปลกๆดีเหมือนกัน ไม่รู้เขาทำอย่างนี้กินหรือเปล่าชาวมงอะ ชาวกะเหรี่ยง เนื้อมันก็ได้เลยนะ มันมีความกรอบ คล้ายแครอทแต่ไม่มีกลิ่นเหมือนแครอท เพราะมันไม่ใช่แครอท มันเหมือนเผือก จากหัวแบบนี้ครับ ลำต้นแบบนี้ เอามาหั่นแบบเมื่อกี้ แล้วเอามาทำเป็นเหมือนส้มตำนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ กรอบ อร่อย ของกินแปลกๆจากภูเขา แปลกบ่แปลกมาเบิ่งเอาเด้อ ก็รู้ว่าร้อนนะครับแต่ว่าจะมากินเอาวิวครับอ๋อ เมื่อกี้นี้ ต้น นี่ครับนี่คือต้นที่ผมเอามาใช้ทำส้ม ไอ้นี่นะเอามาใช้ตำอันนี้นี่คือต้นเขา เนี่ย ใบแบบเนี้ย ผมไปหั่นแล้วเอามาเพาะดูมันเกิดขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็จะกินแล้วนะ มีข้าวเหนียว หยิบก็ติดมือเลย เห็ดเข็มทองอบกรอบ สนใจ ไปหาตะกร้าข้างล่างนะครับ กี้ผมไปค้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นต้นเผือกอ้อย เผือกงาช้าง เป็นเผือกประหลาด กินสดได้ นี่ไง ผมเอามาทำกินสดให้ดูเนี่ย ยังไม่เป็นไร มันเผือกสด ก็บอกของหากินยาก ใช่ ผมว่าหากินยาก ตรงที่ผมไปเจอเนี่ย คือแก่นมะกรูด หัวอุทัยเลย อำเภอบ้านไร่นะครับ ตรงไปเลยเขาเรียกแก่นมะกรูด ผมไปได้มาจากชาวเขาที่นั่นน่ะ คิดดูว่าหายากจริงๆ สมคำล่ำลือ